ตอนนี้ช่อง DeathlordXD ได้เริ่มทำการอัพคลิปเก่าๆแล้วนะครับทุกคนให้กดมาที่ Playlist แล้วกดไปดูที่ Playlist นั้นๆ ซึ่งบางส่วนเนี่ยจะยังถูกปิดอยู่นะครับผมนะ เนื่องจากระบบของ YouTube เนี่ยทำให้เราไม่สามารถอัพคลิปจำนวนมากพร้อมกันได้นะครับสำหรับคนไหนเนี่ยที่อยากจะดูคลิปเกม Battle Cat ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง แปดสิบเก้า หรือเกมอื่นๆ ก็สามารถเช็คได้ที่ Playlist เลยนะครับผม อ่าคัสดีพีกูเองนะครับผมเกม The Battle Cat นั่นเอง แล้ววันนี้เราอยู่กับด่าน Blue Impact นะครับ ด่านนี้เนี่ยจะเจอปักเป้าอวกาศ ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้แมวหินที่ผมไปเก็บมาคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็สมบัติเอเลี่ยนดาวทั้งหมดด้วยไม่งั้นสู้ไม่ได้นะครับผมนะ โอเค และนี่เป็นตี้ที่ผมจะใช้สู้นั่นเองนะครับ จะเป็นตี้ลด cooldown และเพิ่ม massive damage แถมมาด้วยนะครับผมนะ ซึ่งก็จะช่วยเราได้มากเลยนะเพราะนั้นด่านนี้เนี่ยจะใช้ตัวที่ตี massive damage ต่อเอเลี่ยนไปสู้นะครับผมนะ โอเค
Okay.
ผมใช้เมกาโพไดเวลสี่สิบนะครับบอล่าเลเวลสามสิบห้านะแคนแคนเลเวลสี่สิบสองบอร์เดอร์แคทนะครับแมวหินที่เราเก็บมานั่นเองแคทไลท์สี่สิบสามแล้วก็มานิกเลเซอร์นั่นเองนะครับผม ซึ่งจริงๆ คุณอาจจะไม่ต้องใช้แมวหินก็ได้แต่ว่าถ้ามีเนี่ยมันจะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นมากๆ อ่าโอเคนะ เปิด Rich Cat นะครับ แล้วก็ Cat Treasure ด้วยแต่ผมหมดนะ เพราะนั้นเดี๋ยวผมไปรอดูก่อนว่าไหวไหมนะครับ โอเค ไปลุยกันเลย มาฮะ โอเค บอกก่อนผมอะเคยสู้กับมันแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นสมบัติดาวไม่ครบนะครับ คือแพ้ยับเลย ไอตัวปักเป้านี่แม่งมาเร็วและตีแรงมากนะ แล้วมันเป็น full back swing นะครับ ทุกครั้งที่ knock back เนี่ย มันจะตีเราใหม่ตลอดนะครับผมนะ เพราะนั้นคือต้องทำ damage แบบ burst ไปทีเดียวเลยนะครับผมนะ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อย่าให้มัน knock back เยอะนะครับผมนะ อ่าโอเคมาแล้วทีนี้ปล่อยแมวหินไป นี่นะครับ ซึ่งแมวหินเนี่ยมันจะหายช้า นี่แล้วก็จะกันได้แบบนี้นะ มันจะชนต่อไม่ได้นะครับผมนะ โอเค ก็ใช้วิธีประมาณนี้นะครับผมนะคอยกันเอาไว้ ส่วนมีชิวธรรมดาเนี่ย เอาไว้กันตัวเพนกวินดาวตัวนี้นะครับผมนะ ซึ่งมัน buff เลือดโหดมาก โอเค เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้พลาดพลาดพลาดเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นตบ เออ โอเค มาแล้วเอาโฟได้ ยิง นี่ไง โดนบอกว่าวะไม่ไม่รู้ไม่ไม่น่าโดน โอ้ โอเคมาครับบอล่ามา โอเค กันไว้กันไว้กันไว้ ค่อยๆกันไว้นะครับ เอ้ยสมบัติดาวเยอะมากบอกเลย อย่าไปหยอง นี่ไงสวย เอ้ยกันไว้เยี่ยมเนี่ย เอาว่ะ ต้องกดให้เป็น step นะครับผม โอเค เอ้ย กันไว้กันไว้ เออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุนดาว มาไงเนี่ย นี่ไงแตก เออ สวย สวยมากครับ เฮ้ย เอาว่ะโอ้ยถ้าอย่างนี้ง่ายแล้วอู้ง่ายกว่าตอนผมเล่นรอบแรกเยอะเลย เฮ้ย Project A เดี๋ยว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 เออ หยุดไปก่อน ใจเย็น ห้ามใช้ปืน knockback เด็ดขาดนะฮะสู้อันนี้ โอเค กันไว้ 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 โอเคครับ ไป กันไว้ เออ สวย เฮ้ย เยี่ยม yes <laughs> โอ้โห easy โอ้โหโคตรง่ายเลย เทียบกับรอบแรกแล้วคนละเรื่องอ่ะผมบอกเลยจริงแค่นี้หรอกคิกกี้น้อง เรียบร้อยโอ้โห easy โคตรอ้าวไม่ได้แมวอีเวนอ่าโอเคได้มาแล้วนะ Mighty Cat นะครับผมนะตัวนี้จะ Stop Wave นะครับผมนะแล้วก็ทำ weaken กับตัวไร้สีด้วยอ่ะมานะได้เวลาที่เรามาลุยกับด่านลับใน Cat of the Cosmos แล้วนะครับผมนะมาโอเคมึงจะขนาดไหนเชียวอุ้ยโอ้โหมาเร็วมากเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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 ได้ดิอย่างนี้โอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งมีบาเรียนะ ตายมึงอะไอตัวไหนโลมาโง่ ไป เฮ้ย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 เอาละโอ้มันชาร์จควัน มันชาร์จแล้ว เร็วเออตายไป หุยโอ้โหมันเด้งรัวๆเลยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยสวยมาก ไป เอ้ย เอาดิ ไปไปไปโอ้โหไอ้ลูกน้องเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องมึงดุยังวะ ไป เอ้ยแฮ่โฟโน่กูเก่งมากไอ้น้อง ตาย อุ้ยโอ้มันกันเวฟคนเมื่อกี้เห็นเลย บัดซบ เฮ้ยหมู เช็ด โอ้โหผมนั้นไม่ได้เอาเคอเรียมา เดี๋ยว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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไป โฟโน่ยิงยิงไว้ข้างหลังเร็ว อุ้ยไม่ถึง เฮ้ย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  มันชาร์จแล้วโอ้โหนี่ก็ดันรัวๆเลย ชิปเป่งแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะโฟได้ยิงยิงหน่อย โอ้โหไม่ถึงอุ้ยชุบชิปเป่งแล้วชิปเป่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกว่าบอสจะตีมันโคตรนานอ่ะแสดงว่ามันต้องตีแรงมากแน่เลยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว อย่าไอหมูมันก็ตายฟรีดิวะ What the fuck? ฟ้าโอ้โหมันโคตรแรงเลยเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับเอาตัวเร็วๆมาเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นน่ะ มาเอาใหม่ เอาดิทีนี้แหละเราได้เรามีเคอเรียแล้วทุกคนด้วยแข็งแกร่งแน่นอน มา เออบาเรียแตกไอ้น้อง ไปครับเอ้ยเคอเรียตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงข้างหลังเลยเหรอเฮ้ยผิดแผนไปนิดนึง เดี๋ยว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  เอาละเอาละ เอ้ยสวยได้อยู่ถ้าอย่างนี้ เฮ้ยทำไมมันออกมาเร็วจังวะ ยังไม่ได้ตีอะไรเลยมันออกมาได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอาดิเอาดิ ตาย เออโอ้โห เอาละฮะทุกอย่างอยู่ที่ความเร็วแล้ว มันนับเปอร์เซ็นต์ตามอะไรวะตามเวลาเหรอทำไมมันเร็วขนาดนั้นน่ะ เอ้ยตาย เออไปครับเอาดิเอาดิหมู เดี๋ยวเอ้ยมีเคอเรียแล้ว ยื้อไว้ยื้อไว้โอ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 ้เดี๋ยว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  เฮ้ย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 ไม่ ไม่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะพลาดแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ยดันไปเอาเร็วเคอเรียเร็วเร็วกว่านี้ ชิบ เฮ้ย เออเอาละ จอนี้เคอเรียเอาหน่อย เอาหน่อยเคอเรียมานิกไอแลนด์กูอัพมึงมาเพื่ออะไรเนี่ยฮัลโหล ชิบหายมันชาร์จแล้ว เฮ้ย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 โอ้โหไกลมากเอ้ยมันดูดอวกาศแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโฟโน่กูตายเฮ้ยเฮ้ยเร็วรถไฟ มา บอลซบ What the fuck? อ่ะมารอบนี้ต้องได้แล้ววะโอเคใส่โลดีไหมเออไม่ต้องมันช้านะครับโอเคเอาทั้งนี้เลยแล้วกันไปมาแล้วมาล่อมาใกล้ๆได้แล้วครับ มา เออเนี่ยใกล้สุดแล้วใช่ไหมโอเคแสดงว่า แอล ดี มันไกลมากเลยเนี่ย โหดจังวะ เออเคอเรียตื้อวัน เออเอาหน่อย กูต้องรีบฆ่าให้เร็วที่สุดเลยนะเนี่ย damage ล้วนๆนะครับจังหวะนี้ ไปเออ เอออุ้ยมาแล้วมาแล้วมาค่อยๆทยอยมาแล้วชนนี่สวยมากโอเคกดไปกดไปเยอะๆเลยฮะผมต้องเคลียร์ตัวหมูให้ได้นะครับ ไปแล้วเคลียร์ไม่ได้นี่คือแม่งยากจัดเลยมาฮะอามาเทสึมา เอาดิเจอกู อย่าไปหยอง ไปชนชนมาเลยเอาอะไรก็ได้กดมาเร็วตังกูอยู่ไหนเนี่ย ไปชนเฮ้ย ชนชนชนให้ถึงชนชนดิ เออตายสวยโอเคเยี่ยมฮะไอ้ตังโอ้ยมาแล้วหมูมึงอะอะไร มึงอะหมูแดงแล้วไงตายอุ้ยสวยสโลเยี่ยมมากแคนแคนตาย เอาเว้ย ทีเนี้ยได้แน่นอน มา ดันไปอุ้ยได้ปะน่ะไม่รู้เหมือนกันนะมาครับเอาโฟไดมาเอ้ยเด้งแล้วอุ้ยเร็วมากรอบนี้ ของจริงตี อุ้ยกันไว้ เอาโฟไดยิง เอาเลยหัวคมเฮ้ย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 มาเร็วมาเร็วมากมาเร็วมาเร็วมากๆเร็วเข้ารถไฟชนเออสวยเรียบร้อยมึงเสร็จกูบันบันมา อย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละเอาละ ชิปเพลงแล้ว What the fuck? แม่งเว้ยจะเอาอะไรไปสู้ดีวะมาเอาแมวหินนั่นแหละนะไปคอยกันผมว่าน่าจะได้อยู่แหละนะครับมารอบนี้แหละรอบนี้แหละเว้ย โอเครอรอรอ รอมามึงอะ โอเคแดกไป เอาละทุกอย่างแม่งต้องเร็วมาก ทุกอย่างต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไป โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไหวไหมเนี่ย แม่งเอ้ยบึ้มบ้านผมไปหลายรอบเลยนะเออสวย สวยนั่นแหละมาสีดำโอเคสีดำไปอย่าไปหยองโอเคค่อยๆปล่อยไปฮะ มา เร็วเร็วเร็วเอามาเทสึมาโอเค ไปครับค่อยๆดันไป ตีไปกันเออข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 ัดแอนิเมชัน ชนสวยเออเยี่ยม ชน เอ้ยหมูแดงหมูแดงแรงสามเท่าเอ้ยกันไว้กันไว้กันไว้ กันไว้ โอ้ยเยี่ยมมากเอ้ยมันจะสตันกับไอ้ก้อนหินเนี่ยตีต่อไม่ได้เอ้ยเยี่ยม โอเคเอาอะค่อยๆดันขึ้นไปเรื่อยๆได้สวยมาก เอาเว้ยอุ๊ยรอบนี้เร็วมากรอบนี้เร็วมาก เออเยี่ยมโอ้โหนี่เร็วจริงอ่ะอันนี้เลยโฟโน่แล้วกันไป เอาแล้วอุ้ยเร็วมากเร็วมากรอบนี้เร็วก่อนบันบันอีก ฮ่าอย่างนี้มึงเสร็จกูแล้วไอ้น้องอุ้ยเด้งเด้งเด้งรัวๆตาย เอ้ยบันบันเอ้ยเออ ไปต่อยต่อยหินต่อยหินเดน้องโอ้โห เอ้ยตัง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 ก้อนหินมา มากันไว้อุ้ยอุ้ยเวฟด้วยเหรอ นานี้ เอาหน่อยเอ้ยใกล้อยู่ใกล้อยู่ โดน เออ เร็วภาษาทำอย่างมาสโลมัน เร็วเอ้ยสวย โดนเยี่ยม ตาย กวาด เอออุ้ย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 เอาเว้ยรอบนี้ชนะแน่จริง ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมแล้ว เออสวยบันบันตายมึง
อะไรมึงอะตาย
เด้งเด้งรัวๆไอ้น้อง ขอแค่ถึงบ้านมันก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้ว โอ้โห เอาดิเอาดิเด้งเด้งงี้เจองี้ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรทำไมไม่เด้งอะ อะไรกันเอ้ย เอ้ย เสียวว่ะเลย ตาย อุ้ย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 ยังไงยังไงเราอะยังไงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 กอริลลาบาเลียกอริลลาแล้วยังไง เอ้ยสวย ไป อย่าไปกลัวอย่าไปหยองโอ้ ตายเมื่อไหร่มันจะตายกูลุ้นเลยเนี่ย เอ้ยเด้งเด้งไอ้น้องเด้งเด้งทำอะไรไม่ได้เอ้ย ตาย โอ้ยเด้ง โอ้ โคตรมันนะจริง เออเรียบร้อย โอ้โห โอ้โหทุกอย่างมันต้องเร็วมากจริงเว้ย โอ้ my god เรียบร้อย วู้ฮู้ได้แล้ว Filibuster Cat นะครับผมโอเคแล้วก็ได้มาแล้ว Filibuster X นะครับผมนะเอาว่าฟีดตัวไร้สีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอเคครับงั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้จบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ รอซะเสียงกูแหบเลยนะครับผมแม่งเลยโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe DeathlordXD ด้วยนะและ part หน้าเราจะไปลุยดินแดนปีศาจกันนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม